ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะแล้ววันนี้ในช่อง Jirayu Fix นั่นเองเย้เอาละตอนนี้เราจะมีแบบพ่อมดนั่นเอง เอาละเดี๋ยวผมจะสอนเอาไอเทมใหม่นะครับ นี่เป็นตัวนี้เลย ผมจะพาไปครับ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะเพราะว่าผมแค่ เอามาสอนทำไอเทมใหม่มาเอาไอเทมใหม่แล้วครับ ก็เอาหัวมา เมื่อกี้เผื่อคุณผู้ชมอาจดูนั้นไม่ทันครับ อึบ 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 แล้วก็กดตรงนี้ครับนี่ชี้ให้นี่โอเค ได้หัวมาแล้วได้หัวของเจ้าหัวมาแล้ว อึบ กิน รับ แล้วก็ นี่มี UFO ครับ พวกเราต้องแต่งตัวเป็นหัวก่อนนะครับ ขึ้นไป แล้วก็นี่ครับนี่ครับ ให้เอ เลี่ยนจะจับเราไปทดลอง พยายามให้เราเดินถอยหลังเอาไว้
ไม่กินใช่ไหมไก่
โอ้โหโอ้โหตอนนี้
ไม่กิน
ได้ อึบเย่ กระโดดไปตรงนี้ครับ แล้วก็อึบ กระโดดมาตรงนี้ครับ แล้วก็อึบ แล้วก็กระโดดไปอึบอึบ ถ้าเรา ระวังเจ้าเอเลี่ยนเลย
ได้ ได้
ตอนนี้
เดี๋ยวมังมา
ดูดิ อย่า เอเลี่ยน ทำอะไรอ่ะ กำลังกด เฮ้ย เฮ้ย อย่า ไป มันได้นะ อ่ะ ว่าแค่นี้เองเหรอ เนี่ยไอ้ที่ใหม่ผมได้ไหม ลองใส่อันนี้
แต่มันไม่กินข้าวแล้ว
อันนี้แล้วก็ เอ้ย ลองใส่ไปดูครับ ลองใส่ปืน แล้วก็ตัวนี้ดู นี่ ได้ปืน ปืนอะไรเนี่ย ปิ้ว เฮ้ย ยิง UFO ก็ได้อะ ปิ้ว ปิ้ว มีแค่นี้แหละครับ คลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ เย้ ยิงเพื่อนได้ สนุกจังเลย